ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็ลงสีแล้วนะครับผม ทำในคืนเดียวกันเลยนะครับผมวันนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นหูนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นหัว แล้วก็เปลือกตานะครับผมนี่ เปลือกตานั้นนะผมใส่ตะปูเข้าไปด้วยนะครับ นี่เลยใส่ตะปูเข้าไป เห็นไหม ใส่ตะปูให้มันติดแน่นทนทานถาวรเลยนะครับผม แล้วก็จมูกก็ใส่ตะปูด้วยนะครับผม ติดสกอตเทปลงไปให้มันติดหนึบ ส่วนฟันนะครับผมฟันก็ผมก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับผมโดยใช้กล่องกระดาษแทนนะครับ ปกติแล้วผมใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการทำฟันนะผมแต่วันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นกล่องกระดาษแทนนะครับผมจริงไหมเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะเนาะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มต่อหูกันนะครับผมพรุ่งนี้โอเค การต่อหูก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผม เป็นแท่งนะผมเป็นแท่งสอดเข้าไปตรงหู จริงไหมสอดเข้าไปนะผมแล้วก็ให้มันกระดิกได้จริงไหมสองแท่งนะผมประสานกัน จากนั้นก็ติดตรงหูนี่เลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ปากก็ขยับได้นะผมอ้อผมลืมบอกนะผมใส่ฝาขวดลงไปด้วยนะผมติดกับน็อตนะผมให้มันตึงเลยนะนี่แหละไอเดียใหม่เนี่ยผม ที่มันนูนๆออกมานี่คือฝาขวดนะครับผมฝาขวดโอเค